เปล่าครับผมมาเป็นภาระเขาเฉยๆ
เอาอ้อยให้ช้าง
อ้าวบ่ได้เป็นช่างบ่บ่ได้เป็นช่างแต่งหน้าบ่นี่
บ่ครับ ผม
เออ
มาเป็นภาระเขาเฉยๆ
ออกมาเป็นภาระ โอ้ ครับขณะนี้ผมอยู่ที่บ้านลุงศักดิ์นะครับมาดูการ แต่งตัวนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้พลายทองคำจะออกงานเนาะ
ครับ
ก็ ให้ช่างนะครับมาแต่งหน้า แต่งความหล่อนะครับให้นะครับ
เอ๊ะ เออ เอ๊ะ เออ
นี่ครับเพิ่งกำลังแต่งหน้าเขียนหน้า นี่ฮะ เพราะว่าพรุ่งนี้พลายทองคำก็จะไปร่วมงานแห่
ให้กินทีละนิดอย่ากินเยอะ เดี๋ยวนะไว้ตรงนั้นแหละไว้ตรงนั้นแหละ อ๋อ
เออ
อืม
ดูวันนี้ไง นี่ไงพูดได้เลย ไม่ใจอ่ะ เอาเลย เอา หอดบลักกี เอา
อ๋อเขียนไว้อย่างนี้เลย พรุ่งนี้ไปออกงานที่ไหนครับลุงศักดิ์
บุรีรัมย์ครับผม
บุรีรัมย์
ครับ
อ๋อ ไปทั้งหมดกี่เชือกครับ
ไปสองเชือกครับ
สองเชือกเนาะ เป็นงานแห่อะไรครับ
งานอำเภอเขาครับอยู่อำเภอ บ้านสวนครับ
อ๋อเป็นงานอำเภอ
งานอำเภอบ้านสวน
อืม
แต่งรอให้หน่อย
โอ้แต่งหล่อตั้งแต่หัวค่ำเลย
ครับ เดี๋ยวก็แห้งก็ทีนี้ล้างออกไม่ออกแล้ว
อ๋อ
ล้างออกอีกทีนู่นหลายวัน
อ๋อเหรอฮะ
ครับ
เขาจะไม่จางไหมอะไรอยู่อย่างนี้เลย
พรุ่งนี้ไม่จางหรอกครับ2-3 วันนี้ไม่จางอาทิตย์หนึ่งไม่จางหรอก
อืม
ถ้าไม่ถู
ครับผม ถ้าไม่ถูออกนะ
เป็นสีน้ำครับ
เป็นสีน้ำ
ไม่ระคายเคืองหรอกครับ
โอ้โห
แม่เสียงนั้น
ตากับหลงแสดงว่า
นี่ครับกำลังให้ช่างแต่งหน้า ทาปากนะครับ เพื่อเดินทางไปออกงาน โอ้ช่างแต่งหน้าเป็นช่างเฉพาะบ่
ครับช่างเฉพาะ
จบศิลปะมา
จบศิลปะกับช้าง
กับช้างมา โอ้ คือในหมู่บ้านตะกลางเนี่ย
มีหลายคนครับ
อ๋อจะมีหลายคนแล้วแต่เราจะเรียกใช้
ครับ
นี่ฮะ เขียนคิ้วนะครับเขียนตานะครับ ทาหน้าปะแป้งนะครับ พลายทองคำเนาะ โอ้งาใหญ่ได้พลายทองคำเนี่ย อายุกี่ปีแล้วครับลุงศักดิ์
50แล้วครับ
50แล้วไปนะ
ครับ
โถ อายุ50งาใหญ่มากเลย โอ้
ครับสวัสดีครับ
โอ้แต่งหน้ากันอย่างนี้เลยนะ
ครับ นะพุทธกว่าจะเสร็จนี่ไม่ใช่เล่นๆนะสามสีนู่นนะ
ลงสามสีเลย
ครับนี่เป็นต้นแบบนี้
โอ้
แต่วันนี้มันลงเต็มแบบนี้หรอกแต่ว่า
ครับ
สามสีอยู่แต่ว่าเอาเลือกสีลงที่ใดที่หนึ่งอย่างเงี้ย
คือเจ้าภาพเขาให้แต่งเราไปออกงานทุกวันเราต้องแต่งอย่างเงี้ยแต่งตัวอย่างเงี้ยแต่งหน้าอย่างเงี้ย
แล้วแต่เขาให้แต่งนี่ครับ
อ๋อสามสีอย่างเงี้ยเลยบอกฟ้าดนี่ทุกคนดู นี่ฮะ
อันนี้โดยประมาณครับ
อ๋อ
เนี่ยตัวนี้นะครับ
อ๋อตัวนี้เหรอฮะ
ครับเนี่ย
ลงสีอย่างนี้เลย
ครับเนี่ย
แต่งไว้อย่างนี้เลย
ครับ
แล้วก็พรุ่งนี้เช้าเราก็ ไปออกงาน
ครับ
เดินกี่กิโลครับออกงานพรุ่งนี้
ไม่เดินนิดเดียวครับไม่เดินเยอะครับ
โอ้ถ้าเดินเยอะก็ลุงก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ
ครับไม่ไหวผมไม่เดินอยู่แล้วครับ
แจ็คพอตมากนะครับลุงก็ เพิ่งโดนช้างเหยียบมาได้กี่วันนั้น
คือว่า
14 กุมภา
14 กุมภาครับคือว่าไปแบบว่า ให้เป็นวิธีเขาเฉยๆบูม บูมเปล่าไก่ได้ยัง ไก่ลงพี่ไก่
นี่ครับ เขาแต่งหน้ากันอย่างนี้นะ
แล้วก็มาทำเดี๋ยวไม่ได้ทำอีก
แต่งหน้าช้างนะครับทุกคนครับ
ตัวนั้นลูกหัวใจนะ
วันนี้พา FC
พี่ลูกหัวใจนะลูกพี่
มาดูการแต่งหน้าช้างนะครับ พลายทองคำ นี่ฮะ แต่งตัวก่อนเดินทางเป็นสีน้ำมันไม่ออกเนาะ นี่ฮะโดยช่าง
ถ้าสีน้ำมันไม่ออกครับ
เป็นช่างแต่งหน้าประจำหมู่บ้านนะครับ
แต่ตัวนี้สีน้ำครับ
อันนี้สีน้ำ
อ๋อ
ลง3สีนะครับ เริ่มต้นด้วยสีขาว เพื่อไปออกงานพรุ่งนี้นะครับ พลายทองคำอายุ50ปีแล้ว โอ้50ปีเป็นพี่ผมไหมเนี่ย50ปี ผม47นะ
ไป
วาดรูปหัวใจนะฮะ
ตัวเดียวเป็นรูปหัวใจอ่ะ
การแห่ด้วยช้างนี่เขาคนไทยเขามีความเชื่อยังไงฮะ
บางคนก็แบบว่างานบุญพระเวทมันต้องมีช้างอยู่แล้วแต่ตัวนี้มันใช่งานบุญพระเวทแต่เขาเอาไป โชว์งานเขาเป็นเปิดงานเขา
ออกไปโชว์งานเพื่อ เป็นสิริมงคล
ครับ ถือว่าเป็นสิริมงคลครับเราช้างทุกวันนี้แต่เราต้องไปแบบว่า
ให้กับ ครับผม
คำว่าช้างนี่บางคนก็กลัวอันตรายเนาะ แต่เราก็ต้องอย่าต้องระวังกับ ไอ้แขกผู้มีเกียรติ
ครับ
เราจะประมาทเกิน
โอ้
ประมาทเกินเหมือนควานช้างเป็นต้นส่วนมากจะเป็นแค่ควานช้างส่วนมากนะ
ครับ
คนอื่นไม่ค่อยเป็นหรอกครับส่วนน้อย
แล้วช่างแต่งหน้าเป็นไงบ้างครับรู้สึกกลัวไหมมาเขียนให้ช้างเนี่ย เขียนมากี่เชือกนะครับทำอาชีพเขียนช้างหน้าช้างนี่มานานหรือยัง
เยอะเยอะเยอะ
โอ้เขียนมานับไม่ถ้วนแล้ว
ไม่ได้อาชีพครับ
โอ้โอ้ไม่ใช่อาชีพแต่ว่าเราช่วยๆกัน มีฝีมือด้านศิลปะมาพอสมควร ในการเขียนในการวาดเนาะ
เอา
โอ้ โอ้อ่อนช้อยอยู่เหมือนกันนะดูสิ ลวดลาย
ใช้ได้นะ
เออ หัวใจถ้ามีสีแดงเนี่ยตรงกลางเนี่ย
มีครับ
อ๋อจะ
มีสีเขียวด้วย
มีสีเขียวด้วย <laughs> โอ้ อลังการมากครับ
นี่ไง นี่
นี่ฮะอ๋อจะเป็นแบบนี้
ครับ
จะเป็นสีแดง
ครับสีขาว
สีขาวอ๋อจะเป็นพื้นอย่างนี้เลย
ทีนี้พื้นเขาก็ใช้สีเขียว
ครับ
สีแดง
สีแดงจะเป็นอย่างนี้เลย
ครับโดยประมาณนี้ครับ
ครับผม
ให้ผมไปเอาเลยบอก
ไปเอาเลย
โอ้
สุดยอดเลย
ด่างกูฮะ
ของตาศักดิ์
นะฮะ
ของตาศักดิ์นะ อีกช่วงมันรู้จักกูอยู่
เอาเดี๋ยวสักพักเราจะมาดูกันครับว่า
มี
หลังจากที่เขาแต่งหน้าเสร็จนะ พายทองคำ จะรูปหล่อขนาดไหนนะครับ
ฮะ
เพื่อที่จะไปออกงานพรุ่งนี้เนาะ
5 มัดร้อย
เอาทุกคนครับ มาอีกหนึ่งบ้านนะ
ครับ
วันนี้ผมมากินข้าวที่บ้านพี่โมนะครับ
ครับผมจาดุยภาษากล้วยเขาเรียกกินข้าวนะ
บ้านพี่โมนี่ฮะ นี่ อ๋อ
<laughs> จาดุยภาษากล้วยช่วยบ้านช้าง
จะโดย ครับผม
<laughs> เนี่ยภาษากล้วย
บ้านพี่โม บ้านพี่โมเจ้าของช้างม้าเหล็กนะครับ
ครับ
นี่ฮะมากินข้าว
มากัน มากินข้าวพอดี เอาไม่ได้ปลาขาวกินไม่รู้จะอร่อยไม่อร่อยก็กินไปนะปลา
ไปหาปลาขาวมาใส่ครับ
เอามาปลาแม่น้ำชีเมียไอ้แฟนแกซื้อมาจากนู้น
โอ้
ปลาแม่น้ำมูลน้ำชีเลยอ่ะหนูเอาโทรศัพท์เสียงเบาๆลูกแล้ว
ครับ โอ้
แกเคยช่วยเลี้ยงหนุ่มสุรินทร์อยู่แต่เดี๋ยวนี้แกก็เลี้ยงของแกเอง
ครับ
พายวันชัยช่องแกก็พายวันชัยนะของ
พายวันชัย
พายวันชัยงายาวเท่ากันตัวนี้นะ
อ๋อ
โอ้งายาวกว่านี้
ยาวกว่านี้หน่อย
ครับ
โค้งขึ้นแต่ช้างอายุยังน้อยนี่
เออ
ช้างเด็กช้างเด็ก
อืม
แต่ควานน่ะแก่แล้ว
ควานแก่แล้วพายวันชัย
<laughs> แต่แกเลี้ยง3 ตัวนะพี่
ครับ
เนี่ยบ้านแกอยู่บ้าน20 หลังเนี่ยข้างบนนี่กงบ้าน แถวบ้าน
เลยบ้านนาไม้ลงมา
แถวบ้านพ่อสมัยนะ
อ๋อ
ติดกันกับนาไม้เลย
ตรงที่พอดีทำโครงการก็ทำไอ้อะไรวะตรงนั้นนะทำเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง
ครับ
ไอ้ทำลงกระดาษครับผม
คุยชีวภาพอะไรลงกระดาษเนี้ย
ครับผม
มันจะอยากจะไป
อยู่นั่นแหละแต่ผมไม่ค่อยอยู่บ้านหรอก
ถ้าอยากจะไปก็ไปกับแกก็ได้ไปหาทำเล่นอะไรเล่นๆไปแก
อืม ครับ
อันนี้หรอก ลูกสาวแกก็
เลี้ยงช้างกี่เชือกครับที่บ้าน
ผมอยู่นี่ผมเลี้ยงเชือกหนึ่งอยู่บ้านผมเลี้ยง3
3
เชือก
ที่บ้านที่หมู่บ้านอะไรฮะ
หมู่บ้านคุณชัยทองบ้านพี่ต้อยละ
หมู่บ้านขุนชัยทอง
อ๋อบ้
หมู่บ้านเดียวกัน
บ้านพ่อเขาก็ต้อยแหละ
านเดียวกัน อ๋อบ้านของพี่ต้อยเนาะ
หมู่บ้านเดียวกัน
ครับผม
แกมาอยู่นี่ผมไม่ให้แกทำกับข้าวสงสารแกผมให้แกมากินอยู่นี่เลย
ครับมาทานข้าวด้วยกันครับผม
นานแกก็กินอยู่นี่แหละมาแกเล็กจะโค้งบ้านนั้น
อ๋อเจ้าของบ้านไปนะ ไม่ใช่แขกบ่โอ้เอาเรียกเจ้าของบ้านกินข้าวครับแขกฮะเอาสุดยอดเลย
เจ้าของบ้านที่กินก่อนแล้ว
หนูมานั่งนี้แล้วให้
เออ
ผมไม่ยาก
อาจารย์บัจจวนเอามือ เนี่ยให้กินกับปลาสักทางนี้
ฮะ
โอเคที่ผมจะไปกิน้เฉพาะช่วงมีงานตอนนั้นนี้
โอ โอ้ครับผม
ตายอยู่นี่
ผมมีผู้ใดกินเรา
นี่ครับมื้อนี้เมนูปิ้งปลาครับ
มันนี้มากินข้าวอยู่บ้านพวกควานครับอย่างนี้แหละครับเป็นอาหาร
เอานั่งทั้งพี่ไอ้
ครับผม
พื้นบ้านของพวกเราชาวช้าง
ไอจอนอยู่มือจน
ไอชอนเป็นมือชอน
อืม
จานมันเอาตรงไอจอนบ่า
นี่ฮะชาวบ้านเขากิน
นั่นเด็ก
เขาอันนี้ก็นี่แหละครับ
โตโกจุตุ
ความเป็นอยู่ของเพื่อนครับพี่น้อง
ไอ้ลูกโอไปเลยกับมือเลย
โกกุเรสมละ กูมันนี่
ขยับไปโน่นนิดนึงแล้วลูกเลย
มือมากินข้าวบ้านพี่โม่ฮะ
บ้านพี่โมใครมาก็สบายไม่ต้องห่วงกันเองเลย
ครับผมเอานี่ฮะ
บ้านผม
อาปูบางวันผมไม่อยู่บ้านหรืออาปูมาต้องจัดไปให้แกกินบางวันก็ไม่ได้มาโดนบ่นนะบางวันนะ
อ๋อ
ผมคนหลายบ้านผมคนหลายบ้าน
ปลาแม่น้ำนะครับ
ครับผม
ปลาแม่น้ำชีน้ำมูลบ้านเรานะ
ครับ
ผมเป็นคนหลายบ้านผมอยู่บ้านฟังพุ่นแน่
เอา ยกข้าวมาเลยบอกยังอยู่อ่ะ
อืม
อยู่บ้านนี่แน่ ผมไป
ไม่ปักใช่ไหม
นี่ครับทุกคนครับนี่ฮะความมาอยู่ของชาวบ้านมันนะ
นี่นะ
หมู่บ้านตะกรางนะครับ
อะไรจี้
ไม่ต้องอะไรมากมาย
นะฮะเนี่ยกินหากินหาอยู่อันนี้เป็นปลาแม่น้ำชีเนาะ
ครับผม
เป็นปลาแม่น้ำชีปัญหา
โลด
ชาวบ้านหามาเพื่อจะไปซื้อนะฮะเราไม่ให้อยู่ให้กินนะครับ
เดี๋ยวไปหาเองหรอกตอน
กินครับ
นะกินน้ำเพิ่นไปมันนี่ก็ได้นะครับ
ครับผมคนอื่นมากินแล้วกินพื้นบ้านเฮาก็กินลองกินมึงครับมันเป็นยังไงหมูสร้าง
กินบ้านเฮานี่แหละ
ครับ
เขากินกันยังไงเนาะ
มันแซ่บ
หอมห่วยๆฮะ หอมห่วยๆ
จะมาสร้างเขากินกันยังไงก็ลองมึงก่อนครับผมนี่แหละครับพื้น
ทำช่อง YouTube ด้วยบ่
ของผมนะ
ครับผม
ผมทำครับแต่ก่อนทำแต่เดี๋ยวนี้ลูกเมียไม่ค่อยมีเวลาถ่ายไง ผม
เดี๋ยวเขาจะดึงออกมา
เดี๋ยวเพราะว่าแต่โทรศัพท์เครื่องเก่าผมมันหายพอดีผมไป ซื้อให้แฟนใหม่แล้วครับ หายวันไหนมันรู้จักไหมวันที่เราไปหาพี่วันที่ไปสระบุรีนั่นแหละ กลับมาก็เขาไม่กล้าบอกขึ้นตอนเช้าแฟนไม่กล้าบอก
ทำร่วงบ่
ฮะ
คือแกทำร่วงครับ
อ๋อที่พี่ไปหาผม
ที่สระบุรีตอนนั้นดีที่เราไปอ่ะเอกชัยวันนั้นดีที่พ่อพายเขาขึ้นบ้านใหม่ที่ผมไปกับพ่อศักดิ์ไงแล้วก็
มัดสมูแม่มัดสมาเวทนางจะเพื่อถอน
ขากลั บมาปุ๊บก็ มีแต่ข่าวไม่ดีเลยโทรศัพท์ก็หายอะไรก็หายโอ้ยตายว่ะ
กันโมเมนต์มัดลูกเนี่ย โมเมนต์มัดลูกก่อน
ครับ
แม่มัดอาเซเว่นก็มัดให้แน่เนาะ
อืม
นั่งแล้วก็ต้มเอาใช้มดแดงทำเป็นอันนี้
กินได้ครับกินได้ปะ
ทำเป็นส้ม
กินได้บ่
แซ่บครับแซ่บ
กินให้ได้เด้อมาบ้านช่วย
ไม่เป็นไรหรอก
เออ
ก็คือบ้านเล่าวได
เด็กน้อยใจ
ครับผม
นี่อยู่
ผมเป็นคนหน้าเหวียแต่ว่าเป็นคนสวย
ครับ บ่คือสุกล้วยไดสุลาว
ที่เขาเรียกเมื่อกี้ที่ว่าจ้าด้วยน่ะคือเรียกแขกกินข้าวนะ ภาษาบ้านเรานะ
จะโดย
<laughs> นั่นแหละนะภาษาเคย
บ้านเราเนี่ยก็เป็น
ควานช้างก่อนควานช้างควานช้างมะอาเจียง
แบบว่า คนมาใกล้ มาอื่นไกลไม่มีอด เขาจะเรียกกินตลอด มันจะเรียกกินแค่เฉยๆนะก็ต้องเรียกกินต้องกินด้วย
แต่ครับเอาลูก กินไม่มีที่ไป
ก็ตาก็เอิ้นซิบเฮือนเนี่ยจะได้มีทองใส่
แต่ของผมไม่เป็นไรของผมนี่มันจะไปพวกเด็กๆเขาก็มาทำกันกินเองของเขา
เขาก็จะถามอยู่ว่ากินข้าวยัง
แล้วใครจะกล้าบอกว่ากินแล้ว
จะบอกว่ากินแล้วนะอด
อ๋อ อย่าบอกว่าเอาก่อนเลยเอาก่อนเลยไม่ได้นะ ว่าบ้านเราเนี้ย
ถ้าบอกว่ากินแล้วเนี่ยอดเลย
ก็อดเลยเนาะพี่ว่ากินแล้วเนาะผมก็จะไปเผื่ออะไรไว้ให้พี่เนาะ
ว่าเออยังไม่กินเลยเออเดี๋ยวจะหากับข้าวให้กินแค่นี้
บรรยากาศวงข้าวครับ
เพราะว่าบ้านเราเนี้ย
นะ
ถ้า2 ทุ่มขึ้นไปเนี่ยร้านค้าเขาจะไม่ค่อยมีนะพี่
อ๋อมันเขาปิดร้านค้าเหรอบ่
ร้านจะมีแต่ร้านเนื้อย่าง
สองทุ่มกว่าๆก็ปิดแล้วเริ่มปิดแล้ว
บ้านเรามันจะเป็นกันอย่างไม่เหมือนพวกเราอยู่ไปวันนั้นก็4-5 ทุ่มนะกว่าจะได้นอนเนาะ
โอ้มันคนละที
มันคน่ละที่คนละจุด
แต่บางกะโพก็4 ทุ่มนะ
4 ทุ่มอยู่แต่มันไม่ค่อยมีอะไรขายแล้วตัวสั่งมันจะมีแต่ร้านค้าธรรมดาเนาะ
จะมันไกล
ไอ้พวก กระพูแต่ไม่ไกลหรอกนี่ไปตรงนี้แป๊บเดียว อาปูเขาว่าหนุ่มบ้านคุณสีทองอาปูยังไม่ไกลเลยไปมาเนอะ
ไอ้นี่ไปมาทุกวัน
แกไปแกมาทุกวัน
เช้าเย็น
ต้องกินให้กินได้ กินไปเรื่อย
อยู่กับโจรก็เป็น
ก็กลับมามันก็แกก็มากินอยู่นี่แหละเป็นข้าวเป็นครั้งเป็นข้าว
อ ยู่กับโจรก็เป็นโจรแหละเนาะ
เรื่อย
ๆอืม
อยู่กับผู้ดีก็เป็นผู้ดีแหละ เอ้าอยู่กับเสือก็เป็นเสือตัว
อืม
กันบอกกินกันบอกกินก็จะอยู่นำเขาได้สิ
นี่คือสุภาษิต
ตายนี่เนาะอดเลยเลย
เออจี ป้อนำผมนี่ผมกินผมหัวอายคนเด้อ
ไม่ว่าแต่ไกลหรอกเหมือนกับพวกผมไปต่างประเทศกินแบบตามอยู่นี่ของสามเงินเราเคยไปถึงต่างประเทศนะ
นี่ก็พาเราเต้นอยู่นะ
นี่อินโดแกไปหมดช้างแกไปเสียอยู่อินโดตัวหนึ่งนะเนี่ยเสียทิ้งอยู่นะตัวเฉยๆเลย
อ๋อ ครับ
บ่ได้หยังดอก
เสือคือหายใช่ไหมฮะ
เสียคือมันไปตายครับผมไปเป็น
ตาย
อ๋อ
ไม่เป็นอะไรนะนะ คือไปเป็นไอ
ไปเป็นช้างต่อเขา
เป็นตัวต่อในเอาช้างบ้านเราไปนะ
อืม
ตั้งแต่สมัยไปอินโดแต่ก่อนนะแกไปอยู่นู่นจนนี่
จนได้เมียที่อินโดคนหนึ่ง
โอ้ย หลายคนครับเมืองไทยก็จะมีหลายคนอยู่
อ๋อ
ผมเรียกแม่หมดเลยท่านนะ
อืม ครับ
ผมไปมองใดผมไปได้หมด
อืม
นะปูเนาะถ้าปูไปตลาดนี่เขาเรียกปูพ่อมึงเลยเนาะ เราตึกตลาดตึกนี่เรียกปูพ่อเลยแหละ
เขาเรียกช่าง
ผมยังก็เรียกพ่อเลย
เขาเรียกช่างเขาเป็นไร
ครับ
เขาเรียกลูกค้าเขา
เขาเรียกลูกค้า
เขาไม่ได้เรียกพ่อตัวจริง พ่อเอ้ยแวะมาซื้อให้ก่อนนะพ่อเขาว่าอย่างนี้ตัว
ไปดูไม่ได้อะไรมาแล้ว
ไปก็ไปอย่างว่าเลยไปสมัยก่อนเนาะ
กินปลาในกลางเยอะนะจะบอกให้
อืมก้างเยอะ
แกไปอินโดก็ไปช้างก็ไปทิ้งอยู่นั่นตัวหนึ่งเฉยกลับมาบ้านแต่ตัว ยังมีอะไร มีแต่เขาผ่านงานเยอะเลยอยู่นี่ นู่นมีผ่านเยอะ
นี่ครับทุกคนครับ
ไปใต้นู่นมีเยอะ
ก็อร่อยครับเป็นปลาจากแม่น้ำซีเนาะ
น้ำซี
ไม่ใช่ปลาเลี้ยงครับ
เป็นปลาธรรมชาตินะ
ไม่ใช่ปลาเลี้ยง ออกมันๆเนาะ
ปลาธรรมชาติ
ในประเด็นกันช่วยจะตั้ง
วัวเรากันวัว
อ่ะนี่แหละครับบรรยากาศมื้อนี้กันแซ่บครับพี่น้อง
แต่อยู่บ้าน แต่อยู่บ้านเราก็หากินง่ายนะพี่ตอนนี้
กินข้าวน้ำเพลิน นี่ครับวิถีของชาวช้างครับ
แต่ตอนเย็นมาก็เรียกกันกินข้าวอย่างนี้แหละครับผม
มื้อนี้เพิ่นมากินข้าวน้ำ อืม
คนที่เคยกินร่วมกันแต่จนวันไหนถ้ามีกับข้าวพวกอาหารป่าอย่างเนี้ย เราก็เรียกคนฝูงมากินด้วยกันไงเพราะลูกเมียเขาไม่กินด้วยไงของที่ลูกเมียแสลงอย่างนี้นะ
อืม อืม
คนที่ไปความราคาไปราคาเอง
จำจาเวลาแห่งชาติมันจะกอบจ้าเอง
แต่อยู่นี่นะพี่ถ้าพี่มาอยู่แบบพี่ขยันเดินอย่างนี้นะพี่มีคอนเทนต์เยอะเลยเลยครับ
เอาไปโทษจะมาเฮ้ยอยู่หน่อย
ถ่ายรูปถ่ายนะ
วันนี้ก็
แล้ว
ว่าจะไม่ไปถึงจริงบรรทัดด้าน
เรียกเลยนะ เรียกเลยนะ
ผมก็ว่าพี่ไปพี่ไม่ชวนผมก็ว่าอยู่
ฮะ
บอกไปแล้วอ๋อเหรอ
ก็ผมฟังไม่เข้าใจ
ผมจะไปถามตะเติงแต่หัวเรื่องแต่ผมว่าไปดูใครก็ไม่เห็น
อ๋อ
เรียกแล้ว
ตอนถึงผมก็ไปเจอเพื่อนอ่ะแกผมไปได้สักพักแกก็ตามมา
อืม
มี FC จากเซิงเซา
ไอ้เรียกเลยดองเดี๋ยว
อ๋อ
เพราะนั้นใช่ไหม
โอ้
ที่มา
แต่โอ้
บอกมาตื่น
ผู้ชายจะรู้อันนี้กันหมดอะอยู่นี่เขา
ฮะ
เมื่อกี้ก็ผมก็ก่อนจะมาหาพี่ผมก็พอดี
แม่ดอกกูไปบ่ยืน
ไม่ควานของไอ้ ทางดวงดาวไอ้โทรไปเอาไอ้นั้นไอ้ มันเกี้ยวแม่เอาฝากมาไง
เอาไปกิ๊บ
ฝากมาก็
เอาเลยฮะโอ้โอ้โอ้ เอากินข้าวอิ่มแล้วครับทุกคน มากินข้าวบ้าน
เดี๋ยวนี้ เดินทาง
เรียบร้อยแล้วเดินทางไปที่บ้านลุงศักดิ์ต่อ ครับโอ้นี่ครับจำใจเช่าช้าง นี่บ้าน
ไอ้ วันนี้ ของ ตำบลคลอง
โอ้ มาถึงบ้านแล้ว
ยังไม่ลงสีเขียว
อ่ะมาอัปเดต พลายทองคำต่อนะครับ โอ้โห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  สุดยอดเลยนะฮะเอา โอ้ตัวนี้สีแดงแล้วบ่